ครับสวัสดีครับ พบกันอีกวันนะครับ ผมอาจารย์วิสิทธิ์ บุญโสมสอนวายสายไฟนะวายสายไฟเครื่องยนต์เบนซินนะมี คอร์สที่1คอร์สที่2ก็วายสายไฟเครื่องยนต์ดีเซล common rail คอร์สที่3ก็จะเป็นซ่อมหมูฮอนเกียร์ออโต้วันนี้ก็ กำลังเรียนวายสายไฟกันนะ วันนี้ก็กำลังจะตรวจสอบพวกวงจร ระบบจุดระเบิดของพวก ตระกูลเครื่องเจนะ ว่า มันทำงานยังไงดีเสียเช็คยังไงมีวงจรไฟฟ้ายังไงอ่านละ <coughs> อ่านค่า <coughs> สัญญาณเพลาลูกเบี้ยวสัญญาณ NE วัดกันยังไงนะ วัดแล้วก็ test กันยังไงว่ามันมีไฟออกไหมยังไง คอยดีเสียเช็คยังไงนะครับอันนี้ก็กำลังทำกันงานกันอยู่
11
อันนี้ แอดกำลังทำอะไรแอด
12โอเค12 กิโลโอห์ม
แอดทำอะไรแอด
วัด ตัวคอยครับ
วัดคอย
วัด H กับ H แล้วก็
วัดอะไรมันเบน
ครับ วัดความต้านทานของคอยครับ ความต้านทานปฐมภูมิกับทุติยภูมิ
ก็ต้องเช็คคอยก่อนนะครับถ้าไฟไม่ออกหัวเทียนเราต้องเช็คคอยนะ คอยดีนะต่อไปเราก็ต้องไปเช็คตัวช่วยจุดระเบิดใช่ไหม
ครับ
ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสนใจที่จะเรียนนะวายสายไฟอย่าลืมนะครับ ก็ติดต่อมาเรียนได้ที่อาจารย์วิสิตนะครับ
ความต้านทานนี้
เบอร์ 0815140369 หรือจะเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ wiring-jz.com
คืออันนี้มันเป็นปฐม แต่ที่เราไปวัดความต้านทานของปฐมภูมิเราก็วัดเป็น
ก็สามารถที่จะพบกับ ผมได้ตลอดนะครับ
ใช่
และจะดีไลน์มา wiring-jz89
ใช่ ถ้าวัดสูงในสูงก็ H กับ H ก็ตัวนี้
ก็ทักทายกันมานะครับนะ
ในสองตัวนี้
ก็ยินดีที่จะให้ความรู้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆ ก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ <coughs> ขอบคุณครับ